มีอยู่จริงนะครับผู้ชมครับเรื่องราวนี้ครับหนุ่มคนนี้ครับภูมิใจมากครับคือคนที่ชอบยีนเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีครับหรือว่าชอบใส่ยีนชอบสะสมยีนนะครับการเฟดยีนครับหนุ่มคนนี้เฟดยีนใส่1ปีครับโดยที่ไม่แช่น้ำไม่โดนน้ำและไม่ซักเลยเป็นเวลา1ปีก็คือใส่มาแหละปีหนึ่งปรากฏว่ามันเฟดออกมาสวยงามครับจนเจ้าของพิพิธภัณฑ์ที่ต่างประเทศเนี่ยที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยทักมาขอเอายีนตัวนี้ไปโชว์ที่พิพิธภัณฑ์หน่อย เนี่ยครับมีการเผยแพร่คลิปนี้ผ่านทางโลก TikTok นะครับผู้ชมครับมีคนเข้าไปชมและกลายเป็นไวรัลจำนวนมากเปิดเผยเห็นคลิปชุดยีนครับมีคนเข้าไปดูกว่า2ล้านวิวนะครับมีการลงคลิปและระบุข้อความนะครับบอกว่าชุดนี้ไปถึงมือเจ้าของพิพิธภัณฑ์ยีนที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์แล้วครับผม และนี่คือเหตุผลและคำตอบว่าผมใส่มา1ปีแบบไม่แช่ไม่ซัก ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกๆคอมเมนต์นะครับผมความรักยิ่งใหญ่เสมอมาเฟดยีนยีนไทยไปไกลทั่วโลกนี่ครับต่อมานะครับพบว่าหลังจากที่คลิปดังกล่าวเผยแพร่ไปเนี่ยมีคนเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากครับหลายคนบอกว่ามันเป็นศิลปะชิ้นหนึ่งต้องคนรักเท่านั้นถึงจะเข้าใจ กว่าจะได้สวยขนาดนี้นับถือใจคนใส่จริงๆทุ่มเทขนาดไหนไหนจะเรื่องกลิ่นไหนจะเรื่องคันแต่สิ่งที่ทำให้มันคุ้ม ว่ามันเป็นได้อยู่ในพิพิธภัณฑ์การปั้นกางเกงเนี่ยถือว่าที่สุดแล้วปั้นเสื้อเฟดได้ขนาดนี้ สุดมากนี่ครับคนในวงการเขาจะรู้กันดีนะครับผู้ชมครับหลายคนก็เข้ามาชื่นชมนะครับบอกว่าโอ้โหนี่เป็น นักปั้นเฟดระดับโลกนะครับ หรือว่าผู้ก่อตั้ง Jeans Museum ที่สวิตเซอร์แลนด์คนที่ขอยีนพี่คนนี้ไปโชว์เนี่ยเขาบอกเขาก็เลยมีแรงบันดาลใจอยากจะให้ยีนของเขาเนี่ยไปอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ มีรายการแข่งขันของนานาชาติต่างประเทศก็มีนี่คือเขาทำกันเป็นเรื่องเป็นราวนะคุณผู้ชมการเฟดยีนนะครับแข่งขันกันด้วยก็มีนะครับซึ่งเขาก็บอกว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยสำหรับการเฟดยีนหรือว่าการปั้นเฟดเนี่ยก็คือการใส่ยีนเพื่อให้เกิดร่องรอยตามธรรมชาติอาจจะเกิดการเสียดสีทำให้สีย้อมของกางเกงยีนหลุดออกไปทำให้ยีนเนี่ยมันกลายเป็นว่ามีเอกลักษณ์เพิ่มขึ้นนั่นเองครับ